พี่น้องมาเด้อมานั่งเรือนำแม่นุ่นพุ่นโอ้ยมีฮอดคนขับคนพายจ้ะ ป้าป่ามันก็บ่อนอยู่เด้เนาะ เป็นแม่น้ำไหมจ้ะ
เป็นบ่อทราย
มันเป็นบ่อทรายว่าซั่นเพิ่นว่ามัน มันก็ เขา
เป็นบ่อ
เขาเรียกน้ำอีหยังอันเนี้ย
อันนี้แม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลพี่น้อง แม่นุ่นก็บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยอยู่บ้านแม่นุ่นก็บ่เคยมีอีก มันเป็น มันเป็นแบบจั่งใดล่ะ
เขาแยกเข้ามาบ่อทราย
พุ่น
เป็นบ่อทรายเขา
โอ้ แต่ผู้ใดอยากหากินก็ได้แม่นบ่อ้าย
อืม
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยอุ้ยมีปลามีปลา เดี๋ยวเดี๋ยว ฝูงปลาฝูงปลา ฮะ นี่แล้วนี่ว่านปลานี่แล้วแต่ว่ามันเตลิดบ่อปลาแล้วเตลิดปลาแล้ว
ใส่ล่ะ แม่นบ่
หาเอ้ย
เอามันเห็นติ
ก็นี่ล่ะขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มเลย
แม่นบ่ โอ้
เอ้ยครับ พายเรือเลยบ่อปลา
อืม หั้นเด้ผู้เพิ่นฉลาดแหมพี่น้องหั้นเด้ หั้นเด้ เป็น เขาเจ้าก็หากินตามคืออยู่บ้านอยู่บ้านเราล่ะแต่ว่าอยู่บ้านแม่นุ่นหากบ่มีแนวนี้มีแต่น้ำโขง เพิ่นนั่งเรือแล้วเพิ่นก็สิพายไป น่ะ
บ่เห็นหน้าต่อ
ตออย่างใหญ่เลยล่ะว่ะ
ตัวใหญ่เงาไม่ไผ่
แม่นบ่ อืม
เดี๋ยวจะกี่จักไปทางไหนทีนี่ ตามมาท่านเลยฝูงบักใหญ่เลย
โอ้
ไปไหนเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ก็ดีที่ละเนาะแนวนี้เนาะ เพิ่นว่ามันเป็นบ่อทราย
บ่ได้ ใส่ศอกตีขาวมาพร้อมเว้ย ใส่ศอกเหียมาได้วานเลยแหละเปี้ยเลยได้เลย
ตาเขาเจ้าดีดีพี่น้องเขาจะเคยหาเนาะ
จบไปแน่น้อยเนาะ
ว่ามันอยู่บ่อนใด